ตรงนี้ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายคุณอะไรอยู่คะ
ชื่อที่ระบบคุณไม่ขึ้นเบอร์ฉันเหรอคะหน้าจอที่คุณทำงาน
ตรงนี้ไม่มีในฐานข้อมูลต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้ผู้โดยสารได้เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อเข้ามาหรือเปล่าคะ
เดี๋ยว search จากเบอร์ก็ได้ค่ะศูนย์แปดห้า
ค่ะศูนย์แปดห้าค่ะ
ห้าห้า
ห้าค่ะ
ห้าหนึ่งสามเก้า
ห้าหนึ่งสามเก้าค่ะ ตรวจสอบข้อมูลแล้วตรงนี้ดิฉันเรียนสายคุณกัญญาพัฒน์อยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณกัญญาพัฒน์คะ ไม่ทราบว่าในส่วนของวันที่ติดต่อเข้ามาเป็นวันที่เท่าไหร่คะ
เมื่อวานเมื่อสองวันก่อนนะคะ
ค่ะสำรองที่นั่งนะคะ การเดินทางในส่วนของฐานข้อมูลตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการเดินทางจากกรุงเทพไปลงเชียงใหม่นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนถูกต้องหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะที่ฉันจะเดินทางจริงๆมันไม่ใช่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
แล้ววันที่ไปติดต่อรับตั๋วการเดินทางอะค่ะ คุณกัญญาพัฒน์ได้ตรวจสอบข้อมูลของตั๋วก่อนที่จะออกจากช่องจำหน่ายตั๋วหรือเปล่าคะ เพราะว่าตามปกติแล้วนะคะ ทาง call center นะคะ จะต้องแจ้งกับทางผู้โดยสารให้ตรวจสอบข้อมูลนะคะ ในส่วนของตั๋วเดินทางก่อนที่จะออกจากช่องจำหน่ายตั๋ว
โอ้ยฉันโทรจองกับคุณฉันจะต้องตรวจสอบความถูกต้องของตั๋วก่อนอีกเหรอก็ในเมื่อถ้าคุณไม่รอบคอบฉันก็ต้องมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเหรอคะ
ถ้าอย่างไรแล้วตรงนี้ดิฉันต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ อย่างไรดิฉันประภาดาขอรับเรื่องนะคะ ตรวจสอบข้อมูล ว่าในส่วนของทางน้อง call center เนี่ยได้ทำการสำรองที่นั่งผิดพลาดอย่างไร ดิฉันจะติดต่อกับกับคุณกัญญาพัฒน์สะดวกเป็นหมายเลขนี้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวนะคะคุณอะไรนะคะ
ดิฉันประภาดาค่ะ
ค่ะคุณประภาดารีบเลยนะคะเพราะว่าฉันจะได้หาทางอื่นถ้าเกิดว่ามันเดินทางไม่ได้จริงๆ
ได้ค่ะ ดิฉันขอรับเรื่องนะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้ภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมงดิฉันติดต่อกลับแจ้งข้อมูลให้คุณกัญญาพัฒน์ทราบค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อทาง call center เนี่ยได้รับข้อมูลของทางลูกค้า เราก็จะไปทำการปรึกษากับหัวหน้านะคะ อย่างเช่นพี่ leader หรือว่า supervisor นะคะ เพื่อนำไฟล์เสียงของการให้บริการของน้องอะค่ะ ว่าผิดพลาดหรือว่า ในผิดพลาดในส่วนไหนค่ะ
คือเคสนี้นะคะ เราก็จะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลจากระบบก่อนว่าไฟล์เสียงน้อง รับเรื่องจองตั๋วผิดจริงหรือเปล่านะคะ เมื่อพนักงานของเราทำการจองตั๋วผิดจริง กรณีนี้ค่ะ เราจะ keep ลูกค้าโดยจะชดเชยความเสียหายให้ เพื่อไม่ให้กระทบกับองค์กรของเรา แล้วก็ในส่วนของ client ด้วยนะคะ ถ้า solution ของเราเนี่ยมันจะมีทางเลือกคือให้ลูกค้าคืนตั๋ว เลื่อนวันเดินทางหรือเปลี่ยนผู้เดินทางนะคะ แต่กรณีที่เราจะนำเสนอลูกค้าเนี่ยคือหนึ่งเราจะนึกถึงองค์กรเราด้วยโดยที่ไม่ให้ client เสียผลประโยชน์ ถ้าเป็นการคืนตั๋ว ตัว client เองอาจจะเสียผลประโยชน์นะคะ ดังนั้นเมื่อพบว่าเราเป็นผู้ที่จองตั๋วผิดพลาด เราก็จะมีทีมเอาบาวของเราโทรกลับไปหาลูกค้าเพื่อขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดู solution ต่อไปนะคะว่าพนักงาน call center